ครับผมวันนี้เราจะมาสอนการสั่งงาน Servo Motor นะครับ ผ่านโปรแกรม MATLAB Simulink ครับผม โดยหลักการในการสั่งงานของมอเตอร์ Servo Motor นะครับ เราจะทำการป้อน Pulse Generator ครับผมจากโปรแกรม MATLAB Simulink เนี่ย เข้าไปที่บอร์ด Arduino ครับผมโดยใช้สาย ยู เอส บี ที่ต่อเข้าจากคอมเนี่ยครับผมเข้ามาที่บอร์ด Arduino ครับผมจากนั้นเนี่ย ทำการเชื่อมต่อบอร์ด Arduino กับตัว Servo Motor นะฮะโดย เราเนี่ยสามารถควบคุมการหมุนของมอเตอร์ โดยการปรับความกว้าง ของช่องเพาในแต่ละในแต่ละช่วงนะครับ ซึ่งตัว servo motor ของผมเนี่ยได้ เตรียมเอาไว้แล้วนะครับ อยู่ตรงนี้เลยฮะ โดยวงจรที่เราจะต้องทำการต่อเนี่ยจะเป็นดังนี้ครับผม โดยที่ ที่ตัว servo motor จะมี สาม สายด้วยกันนะครับ ก็จะมีสายสีแดงที่ เอาไว้ต่อเข้ากับช่องไฟ ห้า โวลต์ในตัวของ Arduino นะครับ ก็จะมี สี ดำนะครับ ที่เป็นสายที่เอาไว้เชื่อมต่อกับ ground อีกสายหนึ่งเป็นสายส่งสัญญาณนะครับ จาก Arduino จากพอร์ต Arduino Digital Output เข้ามาที่ Servo Motor เพื่อให้เขาเพื่อให้เราควบคุมการหมุนของ Servo Motor ได้นะครับผม ฮะจากนั้นเนี่ยเราจะ ทำการ ต่อนะครับ โดยอุปกรณ์ที่เราต้องใช้นะครับ มีด้วยกันทั้งหมด สาม อย่างก็คือบอร์ด Arduino ฮะ ATmega สองห้าหกศูนย์ ครับผม Arduino Mega สองห้าหกศูนย์ นะครับ แล้วก็มี Servo Motor ครับผม จากนั้นก็จะมีสายเชื่อมต่อ Connecting Wire ครับผม ทำการเปิดโปรแกรม MATLAB ขึ้นมาเลยฮะ หลังจากนั้นเปิดนี่คือโปรแกรม MATLAB R สองพันสิบห้า เอ นะครับ จากนั้นเปิด Simulink ครับผม ด้านบนฮะ เมื่อเราเปิดขึ้นมาแล้วจะได้เจอหน้าต่างนี้นะครับ ซึ่งเป็นหน้าต่างที่เอาไว้สร้างบล็อก ต่างๆของโปรแกรม Simulink นะครับผม ให้เราทำการสร้าง New Model นะฮะ โดยการคลิกที่ New Model ข้างบนครับผม จากนั้นให้เรา search หา Simulink Support Package for Arduino Hardware ที่เรา ลงไปได้เรียบร้อยแล้วนะครับ ในช่วงแรกๆครับผม สั่ง Servo Motor นะครับ โดยใช้บล็อก Common ของ Arduino นะครับ ซึ่งจะมีบล็อกต่างๆอยู่เหล่านี้ครับผม ทำการใช้ บล็อก Digital Output นะฮะ ซึ่งผมได้กำหนด การต่อ ของสายส่งสัญญาณเนี่ยไว้ที่ pin เก้า ของ Digital Output ของ Arduino นะครับ ตรงนี้ฮะ pin เก้า นะครับผม จะเป็นสายเส้นสีขาวนี่ครับผม เชื่อมต่อเข้ากับสายสีขาวของตัว Servo Motor นะฮะ จากนั้นเนี่ยให้เราทำการลากบล็อก Pulse Generator ลงมาอีกบล็อกหนึ่งครับ เพื่อที่เราจะใช้ในการควบคุม ทิศทางการหมุนของ Servo Motor ครับ ครับผมมาฮะ ทำการเชื่อมต่อสายจากบล็อก Pulse Gen นะครับ ไปที่ Digital Output จากนั้นเนี่ยให้เราทำการเสียบ สาย ยู เอส บี port จาก Arduino เข้ามาที่ตัวคอมพิวเตอร์ของเราครับผม พอเสียบเสร็จจะมีเสียงขึ้นนิดหน่อยนะฮะ แล้วก็จะมีไฟติดสีสีเขียวครับผมที่ตรง on ของ บอร์ด Arduino นะฮะ ครับผมในการตั้งค่าบล็อก Pulse Generator นะครับ สิ่งที่สำคัญในการตั้ง ตั้งค่าบล็อกเนี่ยในการควบคุมทิศทางการหมุนของ Servo Motor เนี่ย จะจะต้องใช้ period นะครับ แล้วก็ pulse width ในการควบคุม Servo Motor นะครับ นี่คือจะแสดงตัวอย่างการคำนวณความกว้างของ pulse width นะครับผม ซึ่ง pulse แต่ละลูกที่ใช้เวลาห่างกัน ถ้าเรากำหนดให้เป็น ยี่สิบ มิลลิวินาทีนะฮะ ซึ่งจะมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุด ศูนย์สอง นะครับผม แล้วก็ให้ หนึ่ง ลูกเนี่ยมี pulse width อยู่ที่ หนึ่งจุดห้า มิลลิวินาทีครับผม เมื่อเราคิดเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ยก็คือการเอา หนึ่งจุดห้า ไปหารกับ ยี่สิบ นะครับ แล้วก็คูณด้วย ร้อยเนี่ยจะได้เป็นเปอร์เซ็นต์ของเอ่อ เปอร์เซ็นต์ of period ออกมาฮะ ให้เราทำการ ใส่ลงไปในการตั้งค่าของ pulse generator นะครับ ตั้งค่าตรงนี้เป็น ศูนย์จุดศูนย์สอง ครับผม แล้วก็ pulse width เนี่ยเป็น เจ็ดจุดห้า ฮะ จากนั้นทำการตั้งค่าครับผม หลังจากนั้นทำการสั่งงานสั่ง run ครับ ในการคลิกที่ tool ครับ ไปที่ option นะฮะ จะให้เลือก target hardware ครับผม ให้เราเลือกเอ่อ Arduino Mega สองห้าหกศูนย์ ครับ แล้วก็คลิกที่โอเคครับ จากนั้นให้เราทำการปรับ แถบตรงนี้นะฮะ ให้เป็น external ครับ ในการสั่งการอุปกรณ์ภายนอกฮะ แล้วก็ตั้งตรงนี้เป็น infinity ครับ เวลาที่เราจะใช้ในการ ดูการหมุนการ sample นะครับ ก็คือเป็น infinity ไปครับ จากนั้นทำการกด deploy ครับ ครับผมเมื่อเราทำการ deploy เสร็จแล้วนะครับ ให้เราคลิก run ครับ ครับผมเมื่อเราสั่ง run เสร็จแล้วเนี่ย เราจะสังเกตเห็นได้ถึงการหมุน ของ servo motor นะครับ ขึ้นอยู่กับว่าเราเนี่ยจะ ต้องการจะให้มันหมุนไปทางไหนนะครับ โดยที่เราสามารถเนี่ยเปลี่ยนความกว้างของช่วง pulse ได้ครับ โดยการที่เรากำหนด period ที่บล็อกของ pulse generator ครับผม ซึ่ง ในตัว Servo ของผม Servo ของผมนะครับ ถ้าเกิดผมกำหนดเป็น ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สาม เนี่ย จะทำให้ Servo หมายเลขสองของผมเนี่ย ไปอยู่ที่มุม ทางขวาสุดนะครับ หรือว่าเป็นมุม หนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับ ทางขวาสุดชี้ไปทาง หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะฮะ เอาชี้ไปทางศูนย์องศาครับขออภัย จากนั้นถ้าเราเปลี่ยนเป็นมุม ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สอง นะครับ ที่เรา ได้คำนวณกันไว้เมื่อกี้นะฮะ มุมจะไปตกอยู่ที่ประมาณ เอ่อ เกิน เก้าสิบ องศามานิดนึงครับ ดูสังเกตการเปลี่ยนแปลงของ Servo นะครับ นี่ฮะ จาก หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะครับ ก็จะวนมาอยู่ที่ประมาณเลย เก้าสิบ องศามานิดนึงครับ ดังนั้นแล้วเนี่ยถ้าเราสามารถถ้าเราอยากจะควบคุมการหมุนของ Servo นะครับ เราจะต้องทำการ เปลี่ยนแปลง period ครับผมให้เป็นค่าที่เราต้องการจะได้มุมที่เราต้องการครับผม ซึ่งถ้าต้องการให้มันต่ำกว่า เก้าสิบ องศานิดหน่อยนะฮะ เป็น ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง จะมาอยู่ที่ตรงกลางนะครับ วันกลางๆนิดนึงครับผมขานี้ นี่ฮะ ซึ่งการควบคุมมอเตอร์ Servo เนี่ยสามารถ ทำให้เราใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างเลยนะครับ ในการ ควบคุม สิ่งที่ต้องใช้มอเตอร์ ต้องการทิศทางที่แม่นยำเนี่ยสามารถใช้มอเตอร์ไปใช้ร่วมอยู่ในงานได้ครับผม ครับ ครับขอบคุณครับ